สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเบ็กซ้ายนะผม RENAN LODI นะผม เป็นของเอ็ดมาริดนะฮะ โลดี้นะผม เป็นแบ็กซ้ายที่ค่าพลังเยอะที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะ เป็นแบ็กซ้ายที่ค่าพลังเยอะที่สุดแล้ว ที่เห็นมี 94 ก็มีโรเบอร์สันปะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็น 95 นะผม สายความเร็วนะฮะ อายุ 22 ปีคนนี้ผมว่าจี๊ดแน่นอนอนาคตนะฮะ อนาคตสุดแน่นอนนะครับผม โอเค ทำเกมรุก 81ครับผม บอลโตรน 90 เลี้ยงบอล 92 บอลกับตัว 86 2 สั้น 86 เปิดบอล 92 เปิดบอลดีนะ นี่แหละนะผม ขอดูก่อนว่าเป็นเท้าซ้ายโอเค เหมาะเหม็งนะผม เท้าซ้ายด้วยนะฮะ แล้วก็มีความโค้งว่ะ โค้ง 92 speed 97 speed ต้น 95 นะฮะ โอเค พลังงานยิง 85 นะครับผม แล้วก็ balance 94 stamina 93 นะฮะ โอเคว่ะคนนี้ โอเคว่ะ สายเกมรุกกำลังจะมา นะ skill ก็จะมีหมุนตัวผม crossover turn ฮะ cut behind turn step on ball control นะผม มีเปิดบอลจากริมเส้น แล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะฮะ มันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผม แต่คนนี้เด็ดแน่นอนว่ะ ดูจากทรงแล้ว เด็ดแน่นอนนะผม โลดี้ครับผมไป จับลงสนามมาครับผม Open Challenge เหมือนเดิมนะผม ตามสูตรนะฮะ ตามสูตรตามสไตล์นะครับ ไป โอเค มา Open Challenge นะผม ลุยฮะ โอเค สวัสดีครับผม
Well, we have the most perfect day for you.
นะมาโลดี้ครับ ผมเกมแรกนะฮะ
A warm hello in every sense of the word.
สำหรับโล ดี้จะเป็นยังไง จะจี๊ดจ๊าดหรือเปล่านะผมมา
The sun is out and football has
โลดี้โลดี้ไป
a special place on this most idyllic of days.
ไปโกเก้ ครับผม มาที่โลดี้เปิดขึ้นหน้าไป เลยเป้รออยู่
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
แล้ว <laughs> ล้นไป เยอะนะผม โอเคนะฮะ
and it means so very, very much.
พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นนะครับผม
The scene stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
มาที่โลดี้โอ้โห มา อย่าง นี้ลองเปิด ยิงไหมโอ้โห ไม่ถึงปั๊บไปว่ะนะฮะ แต่เกมรุกค่อนข้างดีนะ ทำเกมรุกค่อนข้างดีนะฮะ
Scholes.
ขึ้นสุดเหมือนกันนะผมสำหรับโลดี้นะฮะ
There's the through ball.
โอเคผมจบ ครึ่งแรกฮะ
The half-time whistle goes.
แม่งโดนไป1 เม็ดนะผม
So there you have it.
ตั้งแต่ต้น เกมนะ โอเค
Close fought half of football
เราไปต่อครึ่งหลังครับผมนะฮะ
that had its moments,
กับโลดี้นะ
but ultimately produced just one goal.
ถือว่าขึ้นเก มดีนะฮะ
More than decent game up to
ถือว่าขึ้นเกมดีนะ ขึ้นสุดเหมือนกันนะฮะ
Hasn't exactly gone to plan so far, but there's no need to panic.
ขึ้นสุด ลงสุดนะ
There's still plenty of time to get back into this.
โลดี้ นะครับผม
As always, An early goal would help
มาที่โรดี้ครั้ง ฝากก่อน
Ready up and running for the second half.
ฝากก่อน ฝากก่อนแล้วก็แทงให้
So, 45 minutes to turn it round.
โรน โดผมมา โรนโดปาดเข้าในเบคเคนบาวเออร์เอาไปแล้ว
It's on a plate.
หนึ่งเข้าขวายิง แม่งสุดนะครับผมกว่าจะได้ยิงฮะ
And the second half is off to a flyer.
สุดนะครับผม โอเค นะ 1-1จากเอ็มบัปเป้ครับผม
They perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ยกมาที่โก เก มาโรดี้ครับผม ไปก่อนแล้วกันไม่ไหว
They really commit forward in numbers too.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ฟาวก็มาให้มันรู้ไปดิโอ้โหเสียบขนาดนี้นะเสียบกันขนาดนี้ แต่ค่อนข้างคล่องเหมือนกันนะเวลา ดึงหลบดึงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างคล่องเหมือนกันนะฮะโรดี้
There could be trouble here. For now, the referee is keeping his cards in his pocket.
ความเร็ว ได้คล่องได้นะ ผม เหลือแค่เปิดบอลนี่แหละนะฮะ
Yeah, we guessed that this scenario could take place because he's up against pace.
เหลือแค่เปิดบอลนี่แหละ assist นี่แหละยังฮะ ยังไม่เห็น มาที่โรดี้ครับผมฝากก่อน โดนเตะ
It's Cristiano Ronaldo.
ล้มไปแล้วนะ มาที่ฟานไดครับผม โกเก้ ฝากให้โรดี้
Koke
ไม่ไหวล็อกไป
finds himself eased off the ball.
จะเลี้ยงซะหน่อยฮะ แม่แต่พริ้วเลยนะค่อนข้างพริ้วนะฮะ ตามมือครับผม ยกมาผม โรดี้ยังได้อยู่ฮะ ฝากให้ โด
Ways to get it forward quickly.
รอคนวิ่งไปแล้วครับผมโรดี้ ติดเครื่องแล้วฮะ
Ball's out on the left now.
ติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้วลองเปิดโค้งๆปั๊บเปะโอ้โหโมงท่านี้ฮะสุดโอ้โหโมงท่านี้สุดมากครับผมมันควรจะยิงปะมันควรจะใช้เท้ายิงปะ
Aimed in towards They have their reward.
โอ้โห คนเปิดมันก็นะ
Oh, super header.
อยู่ที่ 2-1ฮะ ฟาได้ส่งมาคริสเตียโน
Van Dijk.
โดแทงมากูเกมาที่โรดี้ ยังฮะเปิดเข้าในปะไปโอ้โห วิ่งเลยก็มีฮะเอาเมสซี่ลูกนี้ขอปั่น จับสบายครับผม นะ
And that
ปะเป้แม่งวิ่งเลยครับผม โอ้ โห
Messi has reacted.
มาที่
Cristiano Ronaldo.
โรดี้โอ้โหค่อนข้าง
He really shows some outlandish skills, which is always welcome and
เหนื่อยเลยนะ ทุกคนใช้งานเยอะไปหน่อยฮะ ใช้งานโรดี้ เยอะไปหน่อย
obviously refreshing.
แต่ก็ยังได้ยังฟิตยังวิ่งได้ครับผมมายังมีแรงวิ่ง
Now it's Koke. Decent progress down the left.
ได้ก็โอเคโอ้โห แหมคนสกัดบอล
He's gone down, and the referee just tells him to get back up again.
นี่ก็แม่นเหลือเกิน โอ เคครับผมเกมนี้อยู่ที่ 2-1นะฮะ โอ เคถือว่าผ่านนะ
And the referee brings it to a close.
ผมว่า ผ่านนะแต่เหนื่อยง่ายอยู่
What a match, what a comeback,
นะผมแต่เหนื่อยง่ายว่า stamina
how to respond to adversity.
ก็น้อยอยู่นะ
Truly deserving winners.
แต่ก็ผ่านดี ว่ะนะโรดี้
The end of the game.
ขึ้นสุดลงสุดนะผมเป็นเอ็มบัปเป้ครับผมยิงไปฮะ
Reflections? Yes, they turned a lost cause into a great cause.
ลูก นี้ โรดี้อยู่ไหนเนี่ย
It took resilience and character,
โรดี้ได้6ก็ผมถือว่าโอเคนะฮะ
but they had ample amounts.
นะผม สุดๆไปต่อเกมที่2 ฮะ
Thank
โอเคผมมาต่อเกมที่2 ฮะสำหรับโรดี้นะผม
Well, we have the most perfect day for you.
เกมแรกทำได้ค่อนข้าง ดีนะฮะ
A warm hello in every sense of the word.
โอ เคมาต่อเกม นี้ครับผม
The sun is out and football has
มา จัดทีมแป๊บ ลืมจัด
a special
มาแล้วกลับมาเร็ว อยู่
venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages.
ไป โรดี้ ฝากมา โด
One of the
มาที่โรดี้
most impressive arenas in this part of the world.
โรดี้ แทงให้โดไปแล้วฮะ โดมาอย่างงี้กระชากเข้า
And already we're underway here.
ในโอ้โหโดนเบียดไม่ได้ฟาวด้วย
Paul Scholes, we have a player who can pull all the strings in midfield, one of England's
แต่ก็ยังได้อยู่ ไหมโอ้โห เสียโอ้โหเน็ต
best ever.
เวทมาที่คริสเตียโน
It's Cristiano Ronaldo.
ฝากมาโรดี้มาที่ปาเป้ ปาเป้แทงมาให้โดเลยครับผม
Out to the left it goes.
โอ้โหโดมาที่โรดี้
Played back in.
ปัดเข้าในไม่ถึงเมสซี่อีก
And he's there to cut it out.
ยังไงซิยิง เรียบร้อยดีครับผมโอ้โห
He's had a shot!
เน็ตก็ไม่ดีนะผม อยู่ที่ 1-0 นะ
Back at that, that's how you play on the counter.
มา
Quick and decisive and
อยู่ที่ 1-0
ruthless with the finish.
เน็ตเวทฮะ
Forward it goes.
โด มาที่เน็ตเวทครับผม
And it's Nedved.
มาที่พอสโคครับผม
Scholes.
คริสเตียโนแทงไป เลยโลดี้ลูกนี้
Hardly anything between the sides. And the score is 1-0.
ไปได้ เปิดด้วยปะเป้โอ้โหข้ามคานว่ะ แม่เปิดมาอย่าง สวยเลยฮะ
Needed a better contact. I have to commend the weak play, but I have to condemn the defending.
โล ดี้เปิดริมเส้นโคตรดีเลย นะเปิดได้แม่นมาก
They've got to stop the cross.
แต่ปะเป้มันหมูไม่เข้านะผมถ้าเป็นโดยืนนะจะโอเค
That has
โอเคผมจบครึ่งแรกฮะ
Goes the half-time whistle.
อยู่ที่ 1-1 นะผม
So a very watchable game so far.
แต่โรดี้ เปิดแม่นนะ
Action at both ends and the teams level.
ต้องหา ตัวหม่งดีๆนะผม นะฮะจัดทีมแป๊บหนึ่ง ต้องให้โดไปยืนป่ะ
It's been a really interesting game up to now, and the sides are predictably very well matched.
เอาจริง ต้องให้โด ยืนป่ะ ต้องให้โด ยืน นะสารโช มา
Hoping perhaps for a little bit more from
ประมาณนี้ลองดูครับ ผม
both parties in the second half,
โดมันหมู่แม่น กว่าไง
but as it stands,
นะฮะ
it's one each.
โดหมู่ค่อนข้างดีกว่าไอ้เป้นะผมมา โอเคมาต่อครึ่งหลังครับผมสำหรับเกมที่2นะฮะ
Wasn't easy.
มาที่ โรดี้ครับผม
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
เน็ตเบสฮะฝากก่อน แล้วก็ซานโชไปนู่นก่อนฮะ พอสคูเปิดมาเลยโร
Scholes
ดี้ได้สวยไปดีครับผมมา
plays it out to the wing.
ล็อกกลับก่อน ไปเข้าในโอ้โหเจอโรเบโต้
Oh, that's neat.
นะ
Is not Naldo gets it back.
เสียผม มาที่โดไปแล้วหลุดแล้วโด
It's Cristiano Ronaldo.
แล้วก็เข้าฝั่งนี้ยิงโอ้
Oh, he's broken through.
โห
Has a hit!
นะมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับโรดี้นะ ผม
To the lead once more.
ยิงไปก่อนนะยิงไปก่อนแต่โรดี้มันดีอยู่แล้วผม
That really is quite fabulous.
ขึ้นสุดลงสุดนะเปิดบอลแม่นนะผม เราต้องยิงไปก่อนเอา
All his own doing.
สกอร์ ก่อนนะ
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal. It's the ideal combination of
มาที่เนเวียนะผม
pace and control.
มาที่โรดี้ฮะ ไป ลงไป ก่อนแล้วกันนะผม
So we have a breakthrough.
ความเร็ว ได้
Now, how will things develop from here?
ฝาก
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แต่ก็ยังได้อยู่ฮะ มา ดู เตรียมโมง
That's what he's paid to do.
ได้เลยโอ้โหล้นไปเยอะ
And it's kept out by a stubborn defence.
ทำไมลูกนี้มันล้นวะ นะ
Ball finishing. What?
โอเคผมนะ ฮะจบเกมครับผมที่2ฮะ
And time is up.
ถือว่าผ่านนะ
Well, nobody is totally satisfied, but it was a more than decent game, a super watch,
ถือว่า ผ่านนะฮะโรดี้ ขึ้นสุดลงสุดนะ ผม เวลาเปิดเนี่ย
and it ends in a draw.
ถ้าแบบแรกๆเนี่ยแม่นมากครับผม
So what do you take away from it all, Jim?
นะ ถ้าช่วงครึ่งแรก ดีค่อนข้างแม่นนะแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเหนื่อยง่ายนะ
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the card.
ผม ข้อจำกัดก็ถือว่าเยอะอยู่
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
นะแต่ค่า พลังเรื่องความเร็ว speed เนี่ยครองบอลเนี่ย ดีมากเลยนะฮะโอเค
Thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
ประมาณ นี้แล้วกันนะ ผม นะฮะ ได้ไป 5.5 นะผมก็โอเค เกมนี้เสมอนะฮะ ไม่เท่าไหร่นะผม แต่ก็โอเคนะ ความเร็วจี๊ดเลยนะผม เปิดบอลอย่างเงี้ยแม่นนะฮะ เปิดบอลแม่น ความเร็วจี๊ด ครองบอลนะผมเลี้ยงบอลค่อนข้างพริ้วนะ ค่อนข้างพริ้วเลย แต่ที่ขาดเลยก็คือ stamina ค่อนข้างน้อยนะ เอาจริง วิ่งได้ไม่หมดอ่ะ <laughs> นะผม วิ่งได้ไม่สุด น่าจะจบครึ่งแรกปุ๊บ พอนาที 70 ควรเปลี่ยนแล้วนะผมโรดี้นะผม แต่เหนื่อยง่ายนะ แต่เปิดบอลแม่นขึ้นเกมดี ขึ้นสุดลงสุด นะผมโรดี้นะ โอเค ถือว่าดีอยู่นะ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ นะผม ถ้ามันแบบเพิ่ม stamina ใหม่นิดหน่อยอ่ะ สุดยอดเลยนะผมเด็กคนนี้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม ส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.